ห้ามพลาดงานแฟร์สุดคุ้มที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้ว ยกบล็อกเปย์สุดคุ้มกับผ้าห่มสุด secret สำหรับคนที่กำลังมองหาผ้าห่มราคาส่งจากโรงงานโดยตรง พบกับผ้าห่มหลากหลายแบบหลากหลายขนาดให้คุณได้เลือกสรรมากกว่า 100 รายการ ทั้งนุ่มทั้งอุ่นราคาคุ้มสุดๆ ที่คุณหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ผ้าห่มทุกชิ้นถูกตัดเย็บอย่างประณีตโดยฝีมือคนไทยจากโรงงานผลิตในไทย มาร่วมกันสนับสนุนสินค้าคนไทยกันนะคะ พบกันที่งานแฟร์จงสถิตตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้ พร้อมร่วมสนุกกิจกรรมลุ้นกล่องสุ่มของรางวัลพิเศษ ที่หน้าร้าน Taladpha Jongstit ช็อปให้จุใจในห้องแอร์เย็นสบาย เปย์กันแบบจุกๆ ราคาเริ่มต้นเพียงหลักสิบเท่านั้น ราคาย่อมเยาคุณภาพเกินคุ้มแน่นอน แล้วเจอกันที่งานแฟร์จงสถิตอย่าลืมมากันเยอะๆนะ